วันนี้เรามาดูรางสไลด์นะครับ Toyota Cross นะฮะรางไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดมอเตอร์เฟืองขับชุดนี้จะเป็นชุด เฟืองพลาสติกขับแกนนะครับให้หมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ชุดเฟืองของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ กระจุยนะครับ เฟืองพลาสติก อันนี้เวลาที่ จะทำการซ่อมเนี่ยมันต้องใช้อาศัยความชำนาญนะครับ เขาจะเป็นเฟือง เหล็กแบบนี้นะฮะเป็นเหล็กทางสเตลนะฮะ กับพลาสติกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะซ่อมเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ บางครั้งนะฮะคุณลูกค้าบอกว่า เอาประแจนะฮะไปขัน น็อตนะฮะ ขันน็อตตัวเฟือง นะครับเพื่อให้มันเลื่อน นะอันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วเวลาที่เราจะเบิกอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ขายมานะฮะเขาไม่ขายนะฮะ เนี่ยเรารู้แล้วล่ะเนี่ยเฟืองตัวนี้เสียตัวเดียวเนี่ย นะเฟืองมันล้มไปหมดเลยฮะเห็นไหม เวลาที่เราเบิกอะไรเนี่ยเขาไม่ขายนะครับ เขาจะขายแบบ ทั้งยวงนะครับ เขาจะอะไหล่เขาจะมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ เขาจะไม่ขายแบบว่าเฟืองรูดแล้วขอซื้อเฟืองตัวหนึ่งนะฮะเขาไม่ขายนะครับ ถ้าเฟืองตัวนี้เสียเนี่ยฮะมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะต้อง เอาไปให้โรงกลึงเขาดูนะครับแล้วก็ให้เขากัดเฟืองขึ้นมานะครับ วันนี้พอดีรถคันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ แล้วเป็นเต็นท์ที่ ซ่อมกันอยู่บ่อยก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ เฟืองออกมาก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ